สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่ก็อยู่ผมครับช่องเสี่ยเบียร์ดั้มซิ่งเหมือนเดิมครับพี่น้อง เอารถป๋าเลาออกไปเกี่ยวข้าวครับไม่ไกลจากอูครับนี่ นี่ไปเกี่ยวตรงนี้ครับใกล้ๆเดี๋ยวเดินไปเลยครับ ใส่ตะแกรงหม้อน้ำใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยว ได้ตะแกรงหม้อน้ำใหม่ได้ท่อเสียใหม่ครับรอบนี้ ได้ขาลูกลอกใหม่ด้วยนะพี่น้องนะ เดี๋ยวรอชมตอนเกี่ยวเลยครับพี่น้องก็ถึงแล้วครับนี่เดินมาถึงแล้ว แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวทำลายคันนาของเราเลย มาสามนะครับนี่ มีทั้งมีดทั้งจอบครับพี่น้อง มีทั้ง มีดนี่จอบสองครับจอบสอง ยกเลย นี่ครับพร้อมครับพร้อมฟันครับ
ตีหนูตีหนู
ตีหนู รถเกี่ยวเราก็อยู่ข้างบนครับพี่น้อง เออ ทางออกไหมแม่นเปิดออกนะแม่น มันดิตีทอแก็บมึงนี่ต้นสนุนี่ มันมาง่ายเดี๋ยวนี่ แม่นงั้นงั้นเขาน้ำ เอาแล้วครับ ป๋าเลาขึ้นแล้วครับ ป๋าเลาขึ้นแล้ว มือ มือซ้ายนี่นิ่งอยู่ครับ เดี๋ยวจะพาเดิน เกี่ยวใกล้ๆครับวันนี้เกี่ยวไม่ไกลอยู่ครับพี่น้อง ได้ทอยเสียใหม่อีกวันนี้ สุดจัด
ยัง
เป็น ต่างลำอยู่บ่รถเกี่ยวคือโดนเนี่ย เอาแล้วพี่น้องบรรเลงแล้วครับนุ่นลงแล้วครับ โอ้ สวยเลยทีเดียวนะเดี๋ยวซูมซูมครับซูม เอาแล้วครับนะ ป๋าเลาจัดเองครับป๋าเลาจัดเอง ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันไกลพี่น้องผมไปไม่ได้ครับแต่ ต้นไม้ต้นนั้นมันมีรังแตนครับ อยู่ไกลพอสมควรครับผม รอดูอยู่ห่างๆเนาะพี่น้องเนาะ เสียงนี้เงียบเลยครับคันนี้บอกเลยว่าเสียงนิ่มมากครับ อย่าบาติโลมเนอะเอ่อพื้นที่ตรงนี้นี่รถใหญ่ไม่เคยลงนะครับนี่พื้นที่ตรงนี้นี่ เพิ่งจะมีคันนี้เป็นคันแรกครับครั้งแรกเลยครับตั้งแต่ผมเกิดมานี่รถใหญ่ไม่เคยลงสักครั้งครับ เพราะว่าสมัยก่อนที่ผมมีรถกระสอบเนาะกับป๋าเราเคยมาลงครับจมอยู่ตรงนั้นแหละครับเนี่ยจมอยู่ตรงมุมนั่นแหละ ก็เลยไม่กล้าไม่มีใครกล้าลงครับแต่ปีนี้ป๋าเราบอกว่าเดี๋ยวขอแก้มือครับ จัดไปครับ หนึ่งกระสอบ ถุงปุ๋ยมาถุงปุ๋ยมานะพี่น้องนะ นี่มาแล้วครับเสียงนี้เงียบเลยนะครับ ได้ตะแกรงหม้อน้ำใหม่ด้วยนะพี่น้อง นี่ นิ่มมากครับ ผมอย่างชอบเลย เอ้ย เสียงเครื่องนี่โคตรนิ่มอ่ะ ควันขึ้นนี่ไม่มีนะครับไม่ต้องถามหาคันนี้บอกเลยว่า สภาพสมราคาครับก็ป๋าเราโมมาเยอะครับ เออ ดินขึ้นไปได้จมนะวะ โอ้เสียงมันนิ่มมากครับ ไปแล้วครับตรงนั้นอันตรายครับสมัยนั้นเคยจมครับเออ อย่าไปหมุนใกล้นะพี่น้องนะอันตรายมากตรงนั้นนะ สมัยเมื่อ สิบเอ็ดปีที่แล้วนะครับ ตรงที่ป่าเรานะอยู่ตรงนั้นนะครับเรียบร้อยครับลงไม่ได้ครับ แต่จากนั้นมาตอนนี้ก็ผมก็โตแล้วนะพี่น้องนะ ป่าเราว่าเดี๋ยวขอแก้มือครับจัดไปครับ อ่าเป็นไงเป็นไง นิ่มมากครับ ดูอ่ะดูอ่ะ แทบไม่ได้ยินเสียงเลยครับ แกขับรถนิ่มนะครับเนี่ย เป็นผมนี่ไว้ปืดปาดเลยเหรอ ยวด เออ มาครับ โอ้หลบก่อนครับกลัวครับ สวยนะครับรถนี่ เป็นรถที่โล่งมากครับเป็นรถที่ โล่งมากเว้ย โอ้ ดินยุบเลยครับ ไปแล้วครับพี่น้อง สหายแล้วก็มากันเยอะครับวันนี้ ไม่ได้ คือป่ะ ฮะ ผ่านเนาะ ขอทายเลยเนาะ
อยากได้เขาเปียกอ่ะ จบจบ
ขับเปียกกระทุกปุ๋ยแล้ว คนขับบอกผ่านครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ โอ้
ต่อกัน
บอกข้าวเอ้ยงอนบอกข้าว เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งเลยเด้อเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะพี่น้องนะเดี๋ยวเราจะมารอลุ้นกันครับว่าจะรอดหรือจะร่วงครับวันนี้ สวัสดีครับ